สำหรับคลิปนี้นะครับก็จะเป็นการแพ็คแบตเตอรี่ขนาด สี่สิบแปด โวลต์นะครับเป็นแบตเตอรี่ที่ขนาดไม่ใหญ่นะครับโดยจุดประสงค์ก็คือต้องการให้ผู้ใช้งานได้ใช้แบตเตอรี่ในราคาที่ถูกที่สุดนะครับแล้วก็เป็นแบตเตอรี่ที่มีคุณภาพนะครับอันนี้คือแบตลิเธียมฟอสเฟตขนาด สามสองเจ็ดศูนย์ศูนย์ นะครับแรงดัน สามจุดสอง โวลต์ความจุ หก แอมป์นะครับซึ่งเป็นแบตเตอรี่ขนาดไม่ใหญ่นะครับวิ่งได้ประมาณ สิบ กว่ากิโลเมตรเพราะว่าต้องการที่จะให้ได้แบตเตอรี่คุณภาพดีแล้วก็ราคาไม่แพงนะครับซึ่งณปัจจุบันแบตเตอรี่ของจักรยานไฟฟ้าแม่บ้านทั่วไปนะครับที่เป็นแบตตะกั่ว สี่สิบแปด โวลต์ สิบสอง แอมป์อนะครับก็จะอยู่ที่ประมาณ สองพัน บาทเลยนะครับชุดนี้ก็ไม่เกิน สองพัน บาทนะครับถ้าทำเองนะครับแต่ถ้าไปซื้อข้างนอกก็อาจจะประมาณ สองพัน กว่าบาทนะครับและแบตชุดนี้นะครับก็เหมาะกับจักรยานไฟฟ้าแม่บ้านล้อ สามร้อยห้าสิบ วัตต์เท่านั้นนะครับรถแรงๆไม่เหมาะนะครับอย่างเช่นล้อพันวัตต์หรือว่าใช้กล่องควบคุมแรงๆนะครับจะไม่ค่อยเหมาะเท่าไหร่เพราะว่าความจุน้อยแล้วก็ผมใช้ bms ขนาด ยี่สิบ แอมป์เท่านั้นนะครับกระแสชาร์จ ยี่สิบ แอมป์กระแส discharge ก็ ยี่สิบ แอมป์นะครับเพื่อที่จะต้องการให้แบตเตอรี่ชุดนี้ราคาถูกที่สุดและก็เหมาะที่สุดสำหรับคนที่วิ่งระยะทางใกล้ๆนะครับอย่างเช่นวิ่งไปซื้อของหลังหมู่บ้านต่อวันระยะทางประมาณ สองสาม โลอะไรอย่างนี้นะครับแต่ว่าไม่ได้วิ่งได้แค่ สองสาม โลนะครับจริงๆแล้วแบตชุดนี้วิ่งได้ประมาณ สิบ กว่ากิโลได้นะครับซึ่งเดี๋ยวเราจะทดลองกันผมเองก็ยังไม่รู้ว่าวิ่งได้กี่กิโลนะครับและแบตก้อนนี้ก็เป็นแบตก้อนใหม่ๆเลยนะครับเป็นของมือหนึ่งเลยนะครับที่ผ่านการคัดคุณภาพมาแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะวัดค่าความต้านทานให้ดูนะครับแบตที่ดีค่าความต้านทานจะต้องต่ำนะครับ อยู่ที่ประมาณ หก นะครับ หกจุดศูนย์ห้า นะครับ ซึ่งทางร้านก็คัดมาแล้วค่าความต้านทานจะไม่เกิน เจ็ด นะครับผมก็เช็คดูทุกก้อนแล้วก็ไม่เกินนะครับ ก้อนนี้อยู่ที่ ห้าจุดแปดเก้า ยิ่งค่าความต้านทานต่ำยิ่งดีนะครับก้อนนี้อยู่ที่ หก ผมวัดแล้วทุกก้อนนะครับอยู่ที่ประมาณ ห้าถึงหก นะครับสำหรับแบต หก แอมป์ถ้าค่าความต้านทานไปอยู่ที่ สิบ กว่า ยี่สิบ กว่า สามสิบ กว่าแบบนั้นไม่ดีแล้วนะครับจ่ายกระแสไม่ดีแล้วก็มีโอกาสที่จะเสื่อมไวและถ้าเราแพ็คเข้าไปนะครับก็จะทำให้แบตเตอรี่ก้อนนั้นมีปัญหาตามมาที่หลังด้วยนะครับและก็จะทำให้ทำระยะทางได้ไม่ไกลนะครับและก่อนที่จะทำการแพ็คเราจะต้องชาร์จ balance ทุกครั้งก็คือ balance ไปด้วยแล้วก็ชาร์จไปด้วยนะครับแบบนี้นะครับคือการนำแบตทุกก้อนมาขนานกันนะครับขนานกันแล้วก็ชาร์จด้วยเครื่องชาร์จนะครับอันนี้ก็เป็นเครื่องชาร์จ ดี ซี Power Supply หรือว่าใครจะใช้ Switching ก็ได้นะครับโดยแรงดันไฟจะอยู่ที่ประมาณ สามจุดหกห้า สำหรับแบตลิเธียมฟอสเฟตนะครับตอนนี้กระแสวิ่งอยู่ที่ สองจุดสอง แอมป์ผมชาร์จ balance อยู่ สิบ กว่าก้อนนะครับและก็รอจนให้กระแสตกลงมาเหลือต่ำกว่า หนึ่งร้อย มิลลิแอมป์นะครับอันนั้นก็คือเต็มสุดๆแล้วนะครับเราจะต้อง balance ก่อนนะครับแล้วก็ชาร์จให้เต็มทุกก้อนด้วยนะครับก็เดี๋ยวเราจะไปทำการแพ็คกันเลยนะครับสำหรับแบตลิเธียมฟอสเฟตขนาด สี่สิบแปด โวลต์เราจะใช้ทั้งหมด สิบหก เซลล์นะครับ ก็สลับด้านก่อนเลยนะครับ สลับขั้วนะครับบวกลบบวกลบไปเรื่อยๆ ให้ได้แบบนี้นะครับ อันนี้ก็คือป้องกันการช็อตนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดความร้อนนะครับ ตรงนี้เป็นบวกนะครับ ตรงนี้เป็นลบนะครับ ข้างๆนี้นะครับ ถ้าเกิดความร้อน แล้วตรงนี้พลาสติกละลายนะครับ บวกกับลบชนกัน ก็ทำให้ช็อตไหม้ได้นะครับ คราวนี้เรามาทดสอบ spot กันดูก่อนนะครับ โดยจะใช้แผ่นนิกเกิลขนาดความหนา ศูนย์จุดหนึ่งห้า มิลนะครับ หน้ากว้าง สิบห้า มิล รอยจุด spot ที่ได้ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ จะต้องไม่ดำจนเกินไปนะครับ แล้วก็จะต้องย้ำให้แน่นด้วย ทดลองเอามือดึงนะครับ ต้องดึงไม่ออกนะครับ ต้องดึงออกแบบยากมากๆนะครับ อันนี้พอดึงออกนะครับ ถือว่าติดแน่นแล้วนะครับ ดึงออกมานี่เป็นรูเลยนะครับ ตัวแผ่นนิกเกิลติดเข้าไปกับเนื้อถ่านแล้วนะครับ ถือว่าแน่นมากๆ แล้วเราก็จะย้ำหลายจุดนะครับ ทำให้โอกาสที่จะหลุดเป็นไปได้ยากมาก และตัวแบตเราจะต้องแพ็คแบบแน่นหนาไม่ให้ขยับได้นะครับ คราวนี้มาลองที่ขั้วบวก จะต้องแน่นนะครับ ไม่มีการหลุดง่ายๆครับ ใช้มือดึงก็ต้องออกแรงพอสมควร นี่ดึงสุดแรงนะครับ ไม่หลุดง่ายๆนะครับ ดึงแรงๆนะครับ ก็ น่าจะเป็นรูแล้วนะครับ ไม่รู้มองเห็นหรือเปล่าครับ ที่แผ่นนิกเกิลเป็นรูนะครับ แผ่นนิกเกิลก็จะติดอยู่ที่ขั้วนะครับ โอกาสหลุดยากมากครับ คราวนี้เราไปเชื่อมต่อกันนะครับ ตัดแผ่นนิกเกิลความยาว ห้าเซนติเมตรนะครับ ห้าเซน แบตเตอรี่ลิเธียม สี่สิบแปด โวลต์ วัดไฟได้ ห้าสิบสามจุดห้า โวลต์ นะครับ รอยที่ได้แน่นหนาแน่นอนนะครับ อาจจะมีขอบไม่ไหม้อยู่บ้างนะครับ แต่การมีขอบไม่ไหม้นิดหนึ่งนี่แน่นสุดๆนะครับ ถ้าไม่ไหม้เลยนี่อาจจะไม่ค่อยแน่นนะครับ ถ้าเป็นรอยแบบสวยๆ คราวนี้เราก็ใช้แผ่นนิกเกิลความหนา ศูนย์จุดสองศูนย์ มิลนะครับ หน้ากว้าง สิบห้า มิลมาทำเป็นขั้วบวกแล้วก็ขั้วลบนะครับ เราจะไม่บัดกรีไปที่ขั้วบวกและขั้วลบนะครับ เพราะว่าการบัดกรีจะต้องใช้หัวแรงที่แรงๆนะครับ ถ้าเราใช้หัวแรงธรรมดาการบัดกรีจะไม่ค่อยติดนะครับ ต้องยกได้นะครับ ไม่หลุดนะครับ แล้วก็พันด้วยเทปสับปะรดขนาด ห้า เซน เทปตัวนี้แข็งแรงมากๆนะครับ พันเพื่อไม่ให้แบตขยับ คราวนี้ผมก็จะมาใส่ bms นะครับ ขนาด ยี่สิบ แอมป์ อันนี้เป็นของลิเธียมฟอสเฟต สิบหก เซลล์ สี่สิบแปด โวลต์นะครับ discharge ยี่สิบ แอมป์ แล้วก็กระแสชาร์จ ยี่สิบ แอมป์เท่ากันนะครับ ถ้าถามว่าไม่ต้องใส่ได้หรือเปล่านะครับ ใช้เฉพาะแบตลูกนี้ โดยไม่มี bms ก็สามารถใช้งานได้นะครับ วิ่งได้ปกติเลย แต่คราวนี้จะเจอปัญหากรณีที่แบตเหลือน้อยนะครับ ก็มักจะมีก้อนใดก้อนหนึ่งหรือว่าหลายๆก้อนนะครับ แบตอาจจะต่ำกว่าปกติ ก็เสี่ยงที่จะเสื่อมหรือพังได้เลยนะครับ คราวนี้การที่เราไม่ใส่ bms นะครับ ก็ค่อนข้างจะเสี่ยงมากๆแต่ก็ไม่เสมอไปนะครับ ถ้าใครไม่อยากใส่ bms เพื่อประหยัดก็ให้วิ่งอย่าให้แบตเหลือน้อยเกินไปนะครับ ก็คือชาร์จบ่อยๆ อย่าให้แบตเหลือต่ำกว่าครึ่งโดยประมาณนะครับ แต่คราวนี้เวลาเราเผลอนะครับ เวลาเราขี่ไปเรื่อยๆ คนส่วนใหญ่ก็มักจะเพลินๆ ไม่รู้หรอกว่าแบตเหลือเท่าไหร่แล้ว สุดท้ายแบตเตอรี่ก็พังนะครับ ต้องบอกว่าไม่คุ้มเลยนะครับ การมี bms ป้องกันเอาไว้ ราคาแค่ประมาณ สี่ร้อยกว่าบาทนะครับ สำหรับ ยี่สิบ แอมป์ก็ดีกว่าให้แบตลูกเป็นพันพังนะครับ ฉะนั้นก็ใส่ดีกว่าไม่ใส่นะครับ ก็เดี๋ยวเราจะไปใส่ bms กันนะครับ ตอนนี้ประกอบเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวลองชั่งน้ำหนักดูกันครับว่าจะหนักกี่กิโลนะครับ สองจุดห้า กิโลหรือ สองโลครึ่งนะครับ ถือว่าเบามากๆนะครับ ไปทดสอบแบตเตอรี่ สี่สิบแปด โวลต์ หก แอมป์กันนะครับ เป็นแบตลิเธียมฟอสเฟตนะครับ จำนวนแอมป์จะน้อยกว่าแบตตะกั่วนะครับ แบตตะกั่วโดยทั่วไปที่ติดมากับจักรยานไฟฟ้าแม่บ้านจะเป็น สี่สิบแปด โวลต์ สิบสอง แอมป์อาวนะครับ อันนี้น้อยกว่าครึ่งหนึ่งนะครับ ก็อยู่ที่ หก แอมป์อาวนะครับ สำหรับแบตลิเธียม โดยทั่วไปนะครับ เท่าที่ผมได้ทดสอบจักรยานไฟฟ้าแม่บ้านทั่วไปนะครับ สิบสอง แอมป์จะวิ่งได้ประมาณ สามสิบ กิโลเมตรนะครับ แล้วก็ถ้าเป็นแบตลิเธียมก็จะพอๆกัน ส่วนเรื่องจำนวนแอมป์นะครับ ก็ อาจจะดูน้อยกว่าครึ่งหนึ่ง แต่ว่าแบตตะกั่วนะครับ อายุการใช้งานจะน้อยกว่านะครับ ส่วนใหญ่จะชาร์จอยู่ที่ประมาณ ห้าร้อย รอบ ส่วนแบตลิเธียมที่มีคุณภาพนะครับ จะหลักพันแน่นอน พันรอบขึ้นไปนะครับ หรืออาจจะ สองพัน สองพัน กว่า ถ้าเทียบจำนวนระยะทางแล้ว แบตตะกั่ว ห้าร้อย รอบนะครับ สมมุติว่าแบตตะกั่วทำระยะทางได้สามสิบ กิโลต่อหนึ่งการชาร์จนะครับ ห้าร้อย รอบก็จะได้ทั้งหมด หนึ่ หมื่นห้าพัน กิโลเมตรนะครับ แต่ในความเป็นจริงก็ไม่ได้แบบนั้นนะครับ เพราะว่าแบตตะกั่วเรายิ่งใช้งานก็จะเสื่อมลงเรื่อยๆ ผ่านไปหนึ่งปีแบตก็จะไม่เหมือนเดิมแล้วนะครับ แบตอาจจะใช้งานได้แค่ประมาณสัก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่แบตลิเธียมจะไม่เหมือนกัน แบตลิเธียมผ่านไปหนึ่งปีก็ยังใช้งานได้ดีอยู่ ยังจ่ายกระแสได้ดีอยู่นะครับ ยังแรงเหมือนเดิม ระยะทางก็ไม่ได้ต่างจากเดิมมากเหมือนแบตตะกั่วนะครับ ถ้าเป็นแบตตะกั่วจากวิ่งได้ สามสิบ โล ก็อาจจะวิ่งได้แค่ประมาณ สิบกิโลหรือไม่ถึง สิบ โลนะครับ แต่ถ้าเป็นแบตลิเธียม สิบสอง แอมป์เท่ากันผ่านไป หนึ่ง ปีเหมือนกันนะครับ จาก สามสิบ โล ก็อาจจะเหลือสัก ยี่สิบห้า โล ไม่ได้ลดลงเยอะนะครับ แล้วความแรงก็ไม่ได้ต่างกันมาก แบตลิเธียมถ้าพูดถึงเรื่องระยะทางรวมนะครับ จะทำระยะทางได้มากกว่านะครับ สมมุติแบตลูกนี้นะครับ สี่สิบแปด โวลต์ หก แอมป์ ถ้าชาร์จได้ สองพัน รอบนะครับ หก แอมป์ ถ้าตีไปสัก สิบห้า กิโลต่อหนึ่งการชาร์จ สองพัน รอบก็เท่ากับ สามหมื่น ซึ่งจริงๆแล้ว สามหมื่น กิโลก็ไม่น่าเป็นไปได้ ผมตีให้สัก สองหมื่น หรือหมื่นกว่าก็คุ้มแล้ว แบตตะกั่วถ้าเป็น สิบสอง แอมป์ มากกว่าเท่าหนึ่งนะครับ เจ็ดแปดพัน โลก็เก่งมากๆแล้วนะครับ ซึ่งมันเป็นไปได้ยากนะครับ เดี๋ยวคราวนี้เราจะลองความเร็วสูงสุดดูนะครับ ที่เกียร์สาม หรือว่ามันจะแรงน้อยลงหรือเปล่า ผมจำไม่ได้แล้วนะครับ ว่าแบตตะกั่วเคยทดสอบไว้ที่เท่าไหร่ น่าจะประมาณ ยี่สิบ ยี่สิบแปด หรือเปล่า หรือ ยี่สิบห้า ผมไม่แน่ใจครับ ลองดูนะครับ เกียร์สามไปเลยนะครับ แบตลูกเล็กนะครับ โอ้โห เกิน สามสิบ เกินได้ไง อันนี้เดิมๆนะครับ สามสิบสอง ด้วย ลูกเล็กแต่แรงนะครับ บิดสุดไม่ไม่ตัดนะครับ bms ลูกนี้อยู่ที่แค่ ยี่สิบ แอมป์เท่านั้นนะครับ ใช้กระแสไฟดึงมากๆ ไม่ดีนะครับ อย่างเช่นมอเตอร์แรงๆนะครับ หรือกล่องแรงๆมาใช้กับแบตนี้ ต้องบอกว่าไม่แนะนำนะครับ เพราะว่า bms อาจจะตัดได้นะครับ เดี๋ยวจะกลายเป็นวิ่งไปตัดไปนะครับ โอเคนะครับ ความเร็วถือว่าผ่านเลย สามสิบสอง จี พี เอส แรงกว่าแบตตะกั่วนะครับ ตอนนี้เหลือที่ระยะทางนะครับ ระยะทาง จะได้กี่กิโล ผมขอสัก สิบห้า โลก็พอใจแล้วครับก็ขึ้นสะพานได้นะครับ และจุดประสงค์ในการแพ็คแบตลูกนี้นะครับ ก็คือเหมาะสำหรับคนที่ต้องการใช้งานในระยะใกล้ๆนะครับ เช่นวิ่งในหมู่บ้านนะครับ มีหลายคนบอกว่าให้ผมแพ็คแบตขายนะครับ เพราะว่าเขาต้องการแบตที่ราคาที่ไม่แพงนะครับ แล้วก็คุณภาพที่โอเคเลยกับการใช้งานในระยะใกล้ๆนะครับ ไม่ได้วิ่งไกลวิ่งแค่หน้าปากซอยอะไรประมาณนี้นะครับ ครั้งละ สองสาม โลต่อวันนะครับ หรือว่าต่อครั้ง ตอนนี้ก็วิ่งมา สาม โลแล้วนะครับ บางคนวิ่งแค่วันหนึ่ง สี่ห้าร้อย เมตรก็มีนะครับที่ใช้เป็นประจำนะครับก็ไม่จำเป็นต้องใช้แบตลูกใหญ่เลยก็เลยลองทดสอบแพ็คแบตลูกนี้ขึ้นมานะครับถ้าแบตตะกั่วนะครับถ้าเราไม่ได้ชาร์จบ่อยๆพังไวนะครับอย่างผมมีแบตตะกั่วอยู่หลายคันนะครับต้องคอยชาร์จอยู่ประจำชาร์จคันนู้นชาร์จคันนี้นะครับบางทีชาร์จจนแบบรู้สึกเหนื่อยนะครับเพราะว่าถ้าเราไม่ชาร์จเราปล่อยทิ้งไว้สักเดือนสองเดือนนะครับแบตลดลงไปเยอะๆเลยก็จะทำให้แบบเสื่อมไวผมก็เลยต้องมาคอยชาร์จอยู่ตลอดเวลานะครับค่อนข้างจะดูแลรักษายากนะครับแล้วก็อายุการใช้งานก็ไม่ยาวนานด้วยแม้กระทั่งแบตคันนี้นะครับใช้มาสองปีนะครับชาร์จแทบทุกอาทิตย์ไม่ใช้ก็ชาร์จชาร์จเพื่อให้แบตมันเต็มอยู่ตลอดเวลาผ่านไปปีกว่าสองปีแบตก็เสื่อมลงเรื่อยๆระยะทางก็น้อยลงความแรงก็ลดลงไปจนตอนสองปีนะครับวิ่งอืดมากนะครับคือแบตปล่อยกระแสได้ไม่ดีแล้วค่าความต้านทานสูงแล้วส่วนแบตลิเธียมฟอสเฟตไม่ต้องดูแลอะไรมากเลยโวลต์จะแข็งหรือว่าโวลต์จะคงที่อยู่ค่อนข้างจะนิ่งแบบยาวๆนะครับแบตลูกนี้ไม่ต้องชาร์จ สองสาม เดือนยังได้เลยนะครับถือว่าเราไม่ต้องคอยชาร์จบ่อยๆนี่ไม่ต้องมาคอยกังวลแบตลิเธียมมีแต่ข้อดีข้อเสียเรื่องเดียวคือแพงแต่คราวนี้ดูที่การใช้งานของเราแล้วครับถ้าเราใช้งานน้อยๆเราก็ไม่จำเป็นต้องซื้อแบตลูกใหญ่เช่นปีหนึ่งเราวิ่งยังไม่ถึงพันโลนะครับแต่เราไปซื้อแบตลูกละ เจ็ดแปดพัน ก็ไม่เกิดประโยชน์อะไรนะครับเพราะสุดท้ายแบตก็เสื่อมภายใน สามถึงห้า ปีอยู่ดีนะครับถ้าเป็นแบตลิเธียมฉะนั้นเราซื้อให้ตรงกับการใช้งานแล้วก็เหมาะกับระยะทางที่เราวิ่งครับส่วนข้อควรระวังของการใช้งานแบตลิเธียมส่วนใหญ่ก็จะเป็นเรื่องของที่ชาร์จครับต้องระวังดีๆนะครับสามารถใช้ที่ชาร์จอันเดิมได้นะครับของแบตตะกั่วที่เป็นขนาด สี่สิบแปด โวลต์นะครับที่ชาร์จก็จะปล่อยกระแสไฟอยู่ที่ประมาณ ห้าสิบห้าถึงห้าสิบแปด โวลต์แบบนี้ก็ใช้ได้นะครับแต่อย่าไปเอาที่ชาร์จที่แบบเราไม่ได้ดูนะครับว่ามันเป็นที่ชาร์จขนาดไหนเอามาชาร์จนะครับเช่น หกสิบ โวลต์ เจ็ดสิบ กว่าโวลต์นะครับเดี๋ยวกระแสไฟเข้าเยอะๆอาจจะทำให้แบตพังได้นะครับแต่ว่า bms ก็มีระบบตัดอยู่แล้วนะครับฉะนั้นถ้าเราอยากใช้แบตนานๆก็ต้องระวังเรื่องของที่ชาร์จแล้วก็ไม่ควรใช้แบตเตอรี่จนเหลือต่ำบ่อยๆนะครับให้ตัดบ่อยๆก็ไม่ดียิ่งจะเป็นการทำร้ายแบตนะครับก็นิสัยของแบตเตอรี่ลิเธียมฟอสเฟตนะครับก็คือโวลต์เขาจะนิ่งๆเลยนะครับก็คือเราขี่ไปอย่างเงี้ยจะแรงตลอดเวลานะครับแต่ตอนที่จะหมดก็ไม่ให้ซุ่มให้เสียงอะไรเลยตัดไปเลยดับไปเลยนะครับไม่เหมือนกับแบตตะกั่วที่ค่อยๆอ่อนลงอ่อนลงทำให้เราขี่ช้าลงพอที่จะเดาออกได้ว่าแบตใกล้หมดแต่แบตลิเธียมนี่แรงๆอยู่แล้วตัดไปเลยนะครับเดี๋ยวรอดูนะครับว่าก้อนนี้จะเป็นยังไงนะครับที่ขีดแบตเตอรี่ก็จะเต็มอยู่ตลอดเวลานะครับจะดูไม่ค่อยออกคลิปนี้ก็จะเป็นการวิ่ง ยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงวิ่งแบบไปเรื่อยๆนะครับถ้าใครน้ำหนักตัวมากๆกว่าผมนะครับก็อาจจะได้ระยะทางน้อยกว่านี้ตัวผมหนักประมาณ ห้าสิบสาม กิโลนะครับตอนนี้ สิบ กิโลแล้วนะครับ ก็มีหลายคนเรียกร้องให้ทำขายนะครับผมก็จะลองขายดูแต่ว่าเป็นการขายแบบไม่ได้จริงจังนะครับเพราะว่าผมจะต้องทำภารกิจอีกเยอะนะครับรวมทั้งการรีวิว รถไฟฟ้าต่างๆนะครับ ก็อาจจะไม่สามารถทำแบตได้ทุกขนาดนะครับ แล้วก็ไม่ได้รับงานตลอดนะครับ รับเฉพาะตอนว่าง หรือว่าอาจจะเป็น pre-order หรือว่าอาจจะมีเวลาทำแล้วก็ขายอย่างเดียวเลยนะครับ คือถ้ามาจ้างทำผมอาจจะไม่มีเวลานะครับ ก็เลยรับปากไม่ได้นะครับ ว่าจะมีแบตเตอรี่ขายตลอดเวลานะครับ แล้วการแพ็คก็ค่อนข้างจะใช้เวลา แล้วก็ยุ่งยากพอสมควรนะครับ แค่ชาร์จ balance แบตให้เท่าๆกันทุกก้อนนี่ก็กินเวลาไปประมาณ สามสิบ ชั่วโมงนะครับ กระแสเข้าทีละน้อยๆกว่าจะเต็มสิบห้าแล้ว สิบห้าแล้ว ให้ดูแบตเตอรี่นะครับ นี่ นี่นะครับ ลูกนี้นะครับ ลูกเดิมนะครับ นี่ครับ ลูกเดิมนะครับ ลูกเล็กๆ วิ่งได้ไกลจริงๆ อ่า ผมไม่ได้แอบเปลี่ยนนะครับ ผมไม่มีนโยบายมาแอบเปลี่ยนแบตเตอรี่ แล้วก็วิ่งหลอกระยะทางนะครับ ไม่รู้จะทำไปเพื่ออะไร เราทดสอบกันจริงๆ เราไม่ได้มาหลอก แต่ส่วนอันนี้เป็นแบตอีกก้อนหนึ่งนะครับ ที่ผมเอาไว้ตอนกลับนะครับจะได้ไม่ต้องเข็น สี่สิบแปด โวลต์ สิบ แอมป์ ที่เคยสอนแพ็คให้ดูกันนะครับ มีคลิปสอนแพ็คอยู่ แล้วถ้าใครขี่ช้าๆแบบนี้นะครับ สไตล์แม่บ้านขี่ไปเรื่อยๆ ก็จะวิ่งได้ระยะทางไกลกว่านี้อีกหลายโลเลยนะครับ จาก สิบหก กิโลแล้วไม่หมดสักทีนะครับ บิดให้หมดไปเลย สามสิบ สามสิบ สามสิบเอ็ด ยังแรงอยู่ สามสิบสอง โอ้โห ของแท้ของแท้ยังแรงอยู่เลยส่วนไฟแบตเตอรี่จะเต็มตลอดเป็นเรื่องปกติของแบตลิเธียมนะครับ ถ้าอยากจะรู้ว่าเหลือกี่เปอร์เซ็นต์นั้นจะต้องไปหามิเตอร์มาติดเพิ่มเอานะครับ เพื่อวัดเปอร์เซ็นต์แบตนะครับ สิบเจ็ด กิโลแล้ว ถ้าใครสนใจแบตตัวนี้ก็ติดต่อที่เพจได้เลยนะครับ ตอนนี้ สิบเก้า กิโลเกินคาดไปมากเลยนะครับ ไม่คิดว่าจะมาถึง ยี่สิบสอง โลแล้วนะครับ ไม่หมดสักที เหลือเชื่อมากๆไม่คิดว่าจะไกลขนาดนี้ ความเร็วสูงสุด อ่ะ ลองดูครับ ตกหรือเปล่า ประมาณ สามสิบเอ็ด นะครับ ผมเริ่มรู้สึกว่าคันเร่งเริ่มจะอ่อนลงแล้ว ความเร็วเริ่มตกลงแล้วนะครับ น่าจะใกล้หมดแล้ว มีอาการนิดๆนะครับ เริ่มบิดไม่ค่อยพุ่งแล้วครับ เป็นสัญญาณเตือน กลายเป็นว่าระยะทางจะใกล้ๆกับแบตตะกั่วที่ขนาดใหญ่กว่านี้หนึ่งเท่าตัวนะครับ ที่ สิบสอง แอมป์นี่ ยี่สิบห้า โลแล้วนะครับ แต่ว่าแบตลิเธียมคุณภาพดีกว่าเยอะนะครับ ใช้ในระยะยาวนี่ต่างกันเยอะเลยนะครับ ยี่สิบห้า โล ยังไม่หมด เป็นไปได้นะครับ ตัดไปเลย ตัดไปเลย ไม่ตัด ไม่ตัดด้วย ความเร็วเหลือ สามสิบ ผมว่านี่มันใกล้ๆกับแบตลิเธียมที่ผมเคยซื้อ สิบสอง แอมป์เมื่อก่อนเลยนะครับ สอง แอมป์วิ่งได้ประมาณ ยี่สิบแปดถึงสามสิบ โล อันนี้ หก แอมป์ได้ ยี่สิบหก โลแล้วนะครับ แต่ว่าที่เราซื้อไม่รู้ว่าเป็นแบตใหม่หรือเปล่า ก็มีอยู่หลายเจ้านะครับ ที่เขาใช้แบตมือสอง แอมป์ก็เลยไม่เต็มนะครับ รวมทั้งอีกหลายเจ้า ที่อาจจะระบุว่า สี่สิบแปด โวลต์ สามสิบ แอมป์ ซึ่งจริงๆแล้วไม่ใช่นะครับ ถ้าราคาถูกๆ ราคาพันกว่า สองพัน กว่า ได้ ยี่สิบสามสิบ แอมป์เป็นไปไม่ได้นะครับ ต้นทุนก็ สามสี่พันแล้วครับ ไม่หมด ไม่หมด ตัดแล้วครับ อะไรดังติดติด ตัดละ เมื่อกี้จอดแล้วออกตัวปุ๊บ ตัดเลย ตัดที่ ยี่สิบหกจุดหก กิโลนะครับ ถือว่ามาไกลสุดๆเลย เดี๋ยวจอดที่ให้ร่มๆก่อน แล้วแบตเตอรี่ สี่สิบแปด โวลต์ หก แอมป์ วิ่งได้ไกลเกินคาดนะครับ นี่ครับ ให้ดูอีกทีนะครับ ลูกที่ผมเพิ่งจะแพ็คนะครับ
สรุปวันนี้วิ่งไปทั้งหมด ยี่สิบหก กิโลเมตร กับความเร็วประมาณ ยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง วิ่งแบบเรื่อยๆ ยาวๆ โดยไม่มีพัก วิ่งจนแบตตัด แล้วก็รีบกลับไปชาร์จให้เต็มนะครับ ใช้เวลาในการชาร์จประมาณ สาม ชั่วโมงกว่าๆ กับที่ชาร์จของแบตตะกั่วอันเดิมที่สามารถใช้แทนกันได้นะครับ ถ้าเขียนเอาไว้ว่า สี่สิบแปด โวลต์ สิบสอง แอมป์ หรือว่า สี่สิบแปด โวลต์ ยี่สิบ แอมป์ สามารถใช้ได้เลยนะครับ ไม่ต้องซื้อใหม่นะครับ และวันต่อมาก็ได้ทดสอบกับ สามล้อไฟฟ้ามอเตอร์ หกร้อย วัตต์ ก็ใช้งานได้ดีวิ่งได้ปกติ ความเร็วสูงสุดที่ได้นะครับ ก็จะมากกว่าแบตเดิมนะครับที่ลูกใหญ่ๆ สี่สิบแปด โวลต์ ยี่สิบ แอมป์ด้วยนะครับ ซึ่งปกติความเร็วจะอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบสอง กิโลเมตรต่อชั่วโมง แต่แบตลูกนี้วิ่งได้ถึง ยี่สิบสี่ กิโลเมตรต่อชั่วโมง แรงดีกว่าเดิมเล็กน้อยนะครับ ขึ้นสะพานได้ปกติ จอดบนทางชันก็บิดไปต่อได้ จะนั่งซ้อนสองก็แรงไม่ตกวิ่งได้สบายๆ ออกตัวดี และทำระยะทางสูงสุดวิ่งจนแบตตัดได้ถึง สิบแปด กิโลเมตรนะครับ กับสามล้อไฟฟ้า แต่ไม่แนะนำให้วิ่งจนแบตตัดแบบนี้นะครับ เพราะว่าเราจะต้องเข็นกลับ และก็ไม่ดีต่อแบตด้วยนะครับ เห็นแบตลูกเล็กๆแค่ หก แอมป์ แต่ใส่กับสามล้อไฟฟ้าวิ่งได้ค่อนข้างไกลนะครับ และราคาแค่ประมาณ สองพัน กว่าบาทเท่านั้น ราคาจะถูกกว่าแบตสามล้อไฟฟ้าอยู่พอสมควรเลย แต่ลูกเล็กกว่าแล้วก็วิ่งได้น้อยกว่า ซึ่งเหมาะกับคนที่ใช้งานน้อยแล้วก็วิ่งไม่ไกลมากนะครับ ใครที่อยากได้แบตลิเธียมราคาไม่แพงคุณภาพดี ไว้ใส่กับจักรยานไฟฟ้าแม่บ้านหรือว่าสามล้อไฟฟ้าที่ไม่เน้นวิ่งไกล วิ่งวันละโลสองโล ไม่ได้ใช้เยอะนะครับ หรือวิ่งไกลไม่เกิน สิบ กิโลเมตรต่อครั้ง ก็ใช้แบตลูกนี้ขนาด สี่สิบแปด โวลต์ หก แอมป์ เป็นแบตเกรด A นะครับของใหม่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ และเป็นแบตคัดเกรดทุกก้อน แอมป์เต็ม และ balance ทุกก้อนก่อนนำมาแพ็ค มีระบบ bms ป้องกันไฟช็อต ตัดการทำงาน ตัดกระแสเกิน และตัดก่อนที่แบตจะต่ำเกินไป จนทำให้แบตเสื่อม ซึ่งในแบตตะกั่วจะไม่มีระบบนี้นะครับ ความแรงระยะทางก็ทำได้ดีนะครับ อายุการใช้งานยาวนาน สามถึงห้า ปี ระยะทางรวมถ้าเราวิ่งจนแบตเสื่อมก็มากกว่าแบตตะกั่วหลายเท่า ถ้าเราเก็บรักษาดีๆ ใช้งานและก็ชาร์จอย่างถูกวิธีนะครับ ท่านใดสนใจก็สามารถติดต่อได้ที่เพจช่องเล็กๆ Lek rider ได้เลยนะครับ ผมทำเองคนเดียวนะครับ แพ็คเอง เฉพาะช่วงที่มีเวลาว่างจากงานรีวิวนะครับ ก็จะเป็นแบบ pre-order หรือว่าสั่งทำนะครับ และจะทยอยทำหลายๆขนาดที่น่าใช้แล้วก็คุ้มค่า ราคาไม่แพงนำมาทดสอบให้ชมกันอีกนะครับ สวัสดีครับ